เราจะมาอัปเดตเกมจรวดกัน นี่ แล้วก็อัปเดตเสร็จแล้วนะครับ คือไม่รู้มันมีอัปเดตตอนไหนอ่ะ เดี๋ยวค้างโอเค เราจะไปเล่นกัน เราจะมาดูว่าอัปเดตคืออะไร อยู่ไหนวะ เกมจรวดนั่นอยู่ไหน ไอ้โง่ มึงอยู่ตรงเนี้ย <laughs> มันไม่เห็นตาบอด อะไร เอ๊ะมันมานานจังเลย ชิโร่ กดเพย์ดูดิ มีอะไร ไม่มีอะไรนี่หว่า ยังไม่รู้นะเขาอัปเดตอะไรอ่ะ อัปเดตอะไรกันแน่ โหโหโห โหโห อเนกประสงค์ โหโหโอ้ เท่ว่ะ อ๋อเอาไอสัตว์อะไรวะเนี่ย โอเคมันมีประมาณนี้โอเคไม่เป็นไรขอบคุณ <laughs> ไม่ได้สร้างอะไรเลย Engine เนี่ย Animal มันคืออะไรเนาะ เนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โหใหญ่ไปไหม เออ นี่บดีเลย ที่จริงเขาไม่ได้อัปเดตอันนี้หรอก แต่ฉันเพิ่งรู้มันมีอันนี้ ไม่รู้อันนี้เป็นของอัปเดตหรือเปล่า แต่ที่รู้ๆน่าจะเป็นของแบบของเก่าแล้วแหละ เออ ไม่ อันนี้ใหญ่ไป นี่ประมาณนี้แหละ <laughs> ไม่ได้คิดอะไรมากเจ็บคอ แต่นั่นก็เชื่อมต่อกันเอาไม่ได้นี่ What the fuck มันไม่ได้ ไม่มีถังน้ำมันเหรอ โอเคงั้นไปเกมอื่นก็ได้ แล้วกูจะเล่นในเกมอะไรเนี่ย อะไรก็เล่นเกมอันนี้ก็แล้วกันไม่ได้เล่นนานละ เล่นไปก่อนแล้วกัน มันเสียใจ มันเสียใจว่าทำไมไม่เล่นสักที แล้วโหลดมาเพื่ออะไร เล่นซะหน่อย ช่วงนี้ขี้เกียจลงคลิปไอเกมเนี่ย <laughs> ไม่รู้ทำไม ขี้เกียจอ่ะ คนขี้เกียจมาก ฉันคือคนขี้เกียจ ที่จริงส่วนใหญ่จะทำ Roblox กันนะ <laughs> มันมีอยู่เกมหนึ่งที่ปล่อยคลิป Roblox ไปละ ก็ไปดูเว้ยไม่ติดอีกแล้ว วิธีการสร้างเครื่องบินแบบง่ายๆ ขอโทษนะคนทำมอด <laughs> ไม่เป็นไรเซฟไปละ โหลดนานเลย โหลดนานด้วยว้าวโหลดนานด้วย โอ้โห โหโหลดมาแล้วไม่เป็นไร เอ้ยแม่งแมงขึ้น บินขึ้นไม่ได้เอาเรือตูมระเบิด ระเบิดเวลาโอ้ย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  ระเบิดนึกว่าระเบิดเวลาซะอีกโอ้โห โคตรดัง มันติดติดดับดับติดติดดับดับเนี่ยโอ้มันเป็นอะไรวะเนี่ย ตีชามันก็หลวมเหลือเกิน ที่ชาที่เขาให้จากกล่องมานี่ก็พังละ ต้องมาใช้ที่ชาร์จมันหลวมๆเนี่ย โห วันลงวันลอยกระทง วันลงวันลอยกระทง วันลอยกันแล้ว นี่ไงเซฟไว้ <laughs> นี่ก็เหมือนกับฉันที่สร้างเอง <laughs> เป็นเครื่องบินอะไรก็ไม่รู้ เราไม่สร้างอีกลำหนึ่งดีกว่า ว่าน่าชนไหม เอาไอสัตว์ เอา ค้าง ไอ้เว้ยอยู่ๆก็ค้าง ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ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 ไม่รู้จะลงมอดได้หรือเปล่า ตึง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  ตัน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  ตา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  รู้สึกมันค้างๆไงก็ไม่รู้ มันรู้สึกค้างๆ นั่นไงชัวร์เลยเวน โฆษณาก็เลอะ จะมีหลอกลวงไม่รู้หลอกลวงหรือเปล่า เขาบอกว่าหลอกลวง แต่ยังไม่เชื่อเพราะว่ายังไม่ได้ลอง ถ้าเกิดไม่ได้ลองก็ไม่เชื่อถ้าเกิดได้ลองก็เชื่อ เอาอะไรวะเนี่ย เอา อะไรวะ ซื้อมาตั้ง 1,000 นะมันไม่คุ้มเลย ซื้อตั้ง 1,000 ไม่คุ้มเลยด้วยซ้ำ ไม่ได้ซื้อหรอก หาแอปต่อดีกว่าหาแอปใช้เงินนะ ตื้อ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  ใครจะดูถ่ายในรถต่อก็คอมเมนต์มาได้มันจะคอมเมนต์มา เดี๋ยวค่อยลง TikTok ก็ได้ ตื่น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  ทำไมมันนานจังวะ อันนี้มึงค้นหาแล้วมึงหมุนวะเนี่ยฮะ มันยังหมุนอีกเหรอ มันเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย ยังหมุนอีกเหรอ เออหมุนไปเรื่อยๆ Minecraft ดูนะ เวอร์ชันล่าสุดเวอร์ชันภาษาจีน เวอร์ชันล่าสุดคือเวอร์ชันภาษาจีน <laughs> กูจะดูออกไหมนี่ฮะ มันมึงไม่บอกตัวเลขมา 1.17 ใช่ไหมนั่นน่ะ เดี๋ยวไปดูคลิปหน้าแล้วกัน ขอดู YouTube แป๊บหนึ่งขี้เกียจตัด